สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับ ชาว วีออส ทั้งหลายเลยนะครับ วันนี้ก็มี วีออส มาให้รับชมอีกหนึ่งคันเผื่อใครหา วีออส ตัว Gen 3 นะที่ยังเป็นตัวเครื่อง 1NZ อยู่ วันนี้เติมเข้ามาให้อีกหนึ่งคันนะครับ ได้สีแดงเดิมโรงงานนะย้ำก่อนนะว่าแดงเดิมโรงงานเลย ทะเบียน 5045 นะครับ เป็นตัวนี้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยนะครับ ชื่อของเขาเต็มๆเลยก็คือตัว วีออส 1.5 ตัว E หรือเรียกกันติดปากว่าตัว Gen 3 ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ปี 13 นะครับ คันนี้มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ สวยพร้อมใช้เลยสีแดงนะครับ มาในราคาที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ เสนอขายราคาเพียงแค่ 219,000 นะครับ ราคานี้คุณผู้ชมนะ เราเอาไปผ่อนเนี่ย ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตลอดอายุสัญญา แต่ว่ารุ่นนี้จะผ่อนได้นานสูงสุดเต็มแม็กนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6 ปี 72 งวดนะครับ นาน 84 งวดไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ารถเป็นปี 13 นะ ไม่เข้าเงื่อนไขของแบงค์นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ จะอาชีพค้าขายนู่นนี่นั่นได้หมดนะครับ ยังไงก็ขอแค่ทักมาสอบถามปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรผมด้านล่างวุฒิเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทรนี้ ID Line ตรงนี้นะครับ ติดต่อหาผมโดยตรงไม่ผ่านแอดมิน ไม่ผ่านส่วนกลางนะครับ เบอร์นี้ติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ตอบไปทุกคำถามอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูป้ายราคากันนิดนึงฮะ ราคาบริษัทปรับลดลงแล้วนะครับ ปกตินะครับ เมื่อประมาณ ช่วงหน้านี้นะประมาณต้นเดือนนะครับ ขายอยู่ 249 นะครับ แล้วทีนี้ก็คือ ท้ายปีแล้วนะสิ้นเดือนแล้วนะก็จัดโปรให้ลูกค้าหน่อยเผื่อใครอยากจะหารถไว้ใช้นะช่วงประมาณก่อนปีใหม่นะก็จัดเหลือเพียงแค่ 219,000 แล้วดูนะคุณผู้ชมความที่ผมตรงไปตรงมานะ ผมก็ขายตามราคาบริษัทเป๊ะเลยนะครับ บริษัทขายเท่าไหร่ผมขายเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการแบบว่าไปคิดราคาเกินนะขายราคาเกินต่างๆนะครับ ไม่มีนะไม่ต้องห่วงซื้อกับผมนะฮะซื้อขายสบายใจกันได้เลยนะครับ ตรงไปตรงมาชัดเจนอ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรรถปี 13 เดี๋ยวเปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมนะเอาแบบว่าชัดเจนนะครับ เอาแบบว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถ ดูคลิปนี้คลิปเดียวเอาแบบว่าให้ตัดสินใจกันได้เลยนะครับ รายละเอียดมีอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตผมไปรื้อทุกอย่างให้ดูกันก่อนนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูเรื่องของตัวรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ตัว E ปี 13 นะหรือว่าตัว Gen 3 จะถูกปรับมาใหม่แล้วทั้งตัวโครงสร้างนะครับ ได้ไฟหน้านะเป็นแบบมัลตินะครับโคมเดิมใส่กริปอยู่เลยนะคุณผู้ชมใช้งานต่อได้เลยยาวๆนะครับ ตัดด้วยบอดี้รถสีแดงนะครับแล้วก็คิ้วโครเมียมด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะหล่อเพิ่มเติมกว่านี้นะครับ ไปติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างก็ได้นะคู่หนึ่งแค่ไม่กี่บาทนะประมาณ 900 กว่าบาทนะ วีออส นะโดยทั่วไปนะ search Shopee Lazada ดูได้เลยนะเผื่อใครดีไม่ดีมีโค้ดส่วนลดนะกดได้อีกนะครับ ประหยัดลงได้อีกนะครับ ส่วนต่อมาด้านในนะครับนี่เลย นะน็อตนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่ถอดไม่ถอดไม่ขยับ นะครับรูระบายนะเหรียญบงเหรียญบาทเนี่ยชัดเจนครบสมบูรณ์หมดเลย นะครับรูระบายต่างๆกลมสวยสติกเกอร์ อยู่ครบสมบูรณ์นะครับนอกในซ้ายขวาแบบนี้เลย นะครับต่อมานะครับเบ้าหัวชงหัวโช้คต่างๆไม่มีรอยนะครับสปอตเม็ดอาร์คชัดเจนคานด้านหน้านะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ไหลมาเลยนะมาดูคานด้านหน้าได้เลยนะครับใสๆ นะครับนี่ฮะน็อตคานหน้าไม่ถอดไม่ขยับ ลักษณะแบบนี้ นะครับมกนะครับอยู่ครบสมบูรณ์นะครับเครื่องยนต์นะครับตรงนี้ยังเป็นบล็อกเดิมนะเป็นเครื่องยนต์ 1NZ นะครับทนทานมากๆรับประกันเลยอะไหล่ก็คือแบบถูกจริงๆเพราะว่ากล้าพูดแบบนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่เหมือนกันทนทานจริงๆอะไหล่ถูก confirm นะใครแบบว่ามือใหม่อยากจะหารถไว้ใช้ เน้นเลยว่าเอาไว้ใช้งานนะครับ ไม่ต้องแบบว่าบำรุงรักษาอะไรเยอะนะครับขอแค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามปกตินะครับก็ถือว่าจบนะไม่จุกจิกเลยเป็นรถที่ทนทานอีกหนึ่งรุ่นและน่าใช้จริงๆนะครับ คันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กแล้วนะครับแม็กค่อนข้างสวยเป็นแม็กขอบ15มาด้วยยางโยโกฮาม่านะครับสเปคดีแน่นอนนะครับ195/60 ขอบ15หน้ายางกว้างแก้มยางหนากำลังดีล้อแม็กสีเทานะ clean สวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นแม็กขนาด4รูร้อยรองรับแม็กแต่งได้หมดเลยนะอะไหล่แต่งมีเยอะนะล้อแบบนี้หายากให้หาง่ายมากนะครับใครสนใจจัดเข้ามานะครับกระจกข้างสวยๆนะครับกระจกทุกสิ่งอย่าง part เดิมหมด นะ นี่นะ part เดิมโตโยต้าหมด นะครับมีการตรวจบริษัทนอกมาด้วยนะ274รายการนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ารถจะมีการชนหนักมาไหมจมน้ำพลิกคว่ำมาไหมอะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยเรามีการตรวจสอบตรวจเช็คจากบริษัทใหญ่บริษัทกลางนะเข้ามาตรวจรถแล้วด้วยนะครับ ส่วนด้านในนะครับสีดำสวยงามแบบนี้นะครับก็คอนโซลเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะครับสภาพเนี้ยบเล็บน้องหมาน้องแมวต่างๆก็ไม่มีนะสีแดงเดิมนะอันนี้รถไม่ได้กลับสีหรือว่าทำสีแต่อย่างใดนะครับประมาณนี้ ดูฮะด้านในฮะ รอยสปอตเม็ดอาร์คอันนี้ให้ดูแบบชัดเจนไปเลยนะเผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดนะอยากจะดูคลิปแบบว่าคลิปเดียวจบ นะบอกทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับผมเลยคลิปนี้เลยรื้อนะมีเวลาหน่อยก็เลยถ่ายรื้อให้ดูทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมด นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับรถเนี่ยเรารับประกันแน่นอนนะครับถ้าซื้อไปแล้วก็ถ้ารถมันไม่เดิมนะมีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับสีตีลังกาสวมเล่มทะเบียนมาตรงนี้ซื้อคืนทันที 100% นะครับตรงนี้ก็เขียนไว้สัญญาชัดเจนนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ล็อกเด็กยังมีมาปกติใช้งานได้ปกตินะพลาสติกก้านล็อกตรงนี้นะไม่มีแตกไม่มีหัก นะครับสภาพเยี่ยมเลย นะคอนโซลไม่มีช้ำนะครับอ่ะมาดูสปอตเป็นอาร์คกันต่อนะครับฝั่งนี้เดิมๆเรียงตัวสวยงามแบบนี้ครับ นะกลมๆสวยๆนะมองไหลไปแบบนี้ได้เลยนะรอยคีบ robot เดิมโรงงานอยู่ครบ นะครับแดง standard นะรุ่นพิเศษนะจะมีสีแดงนะครับ วีออสตัวนี้ ตอนย้อนความกลับไปเนี่ยออกใหม่เนี่ยคุณผู้ชมนะสีแดงเนี่ยคือต้องเพิ่มราคาแล้วก็ขายดีมากนะสีแดงนะสมัยป้ายแดงนะครับวันนี้ใครหามือสองสีนี้อยู่รีบเลยนะครับเติมมาให้แล้วแล้วดูภายในฮะไม่มีร่องรอยการพ่นเคาะทำสีใดทั้งสิ้น นะครับรองรับน้ำมัน E20 9195 ได้ตามปกติเลยนะครับ ล้อหลังสวยๆนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทหน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับสภาพดีและดูภายในฮะ ฝากระโปรงหลังนี่เปิดมาปริ๊ดเนี่ยโอ้โหดูฮะ น็อตเนิร์ดยังเดิมๆอยู่เลยนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุท้ายมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็นี่ฮะ รอยสปอตเม็ดอาร์คชัดเจน แบบนี้ครับ นอกในซ้ายขวา นะครับทุกอย่างก็ยังเดิมๆนะครับเรารับประกันโครงสร้างนะภายในก็แบบนี้ นะฮะยางอะไหล่ประแจแม่แรงซีลทันมะพร้าวทุกอย่างเดิมๆนะฮะ มายังไงไปอย่างนั้นนะใครหาอยู่ก็จัดไปนะครับเอามาดูด้านขวาตัวรถกันบ้างนะครับสีแดงค่อนข้างสดนะผมว่าค่อนข้างสวยเลย นะครับ ผมว่าไม่ต้องไปทำอะไรละคือแบบว่าเติมน้ำมันใช้งานปกติเนี่ยผมว่าหล่อแล้วนะสีแดงด้วยไปไหนใครก็มองนะครับส่วนล้อฝั่งนี้ครับไม่มีริ้วรอยการเบียด นะตรงนี้นะครับประมาณนี้เลย ส่วนตัว เม็ดอาร์คผังประตูนะหลังขวาลองดูกัน นะครับเสา B จรดจนเสา C ทุกอย่างเดิมหมดเม็ดอาร์คชัดเจนนะรอบคันให้ดูหมดนะเพื่อความสบายใจนะรอยคีบ robot อยู่ครบ เบาะไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาด นะใช้งานต่อได้เลยนะถือว่าดีมีที่วางแก้วน้ำนะขนาดใหญ่ตรงกลางด้วยแถวหลัง นะครับประมาณนี้ ส่วนตัวด้านหน้ากันบ้างครับ สติกเกอร์แรงดันลมยางครบๆนะครับแล้วก็ดูฮะ เบาะสวยๆอยู่นะคุณผู้ชมนะเอาไปใช้งานต่อได้เลย นะครับดูข้างหน้ากันบ้าง ประมาณนี้ชัดเจน นะครับส่วนของตัวกุญแจจะเป็นรีโมทเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน นี่ครับกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะรถไม่มีช้ำเลยนะดูแผงประตูฝั่งคนขับนิดนึง พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโม้ดูภาพประกอบได้เลย ค่อนข้างใหม่และสวยจริงๆนะครับกระจกปรับไฟฟ้าได้แล้วนะนี่เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวสตาร์ทกัน ชึ่งเดียวติดครับ เลขไมล์คันนี้ก็รถใช้งานปกตินะ 160,000 กิโลถือว่าไม่เยอะนะรถปี 13 หารเฉลี่ยมาเนี่ยถือว่าน้อยนะครับผมถือว่าน้อยด้วยซ้ำไป นะครับใครชอบแบบนี้ก็จัดกันเข้ามานะครับเครื่องเล่นข้างในนะครับก็จะมีเครื่องเสียงนะครับวิทยุนะครับต่างๆใช้งานปกตินะครับมาตรฐานเดิมเลยขออภัยนะเมื่อกี้สะดุดนะครับลูกค้าโทรสายเข้ามานะครับลองเร่งเสียงมาดู นะครับ ย้ายขึ้นก่อน ติดปกตินะเดี๋ยวเอา AM ก่อนนะเปลี่ยนโหมดยังไงเนาะนี่
ให้จักคนหนึ่ง อยาก
ติดปกติ นะครับ ติดปกติใช้งานได้ปกติทุกสิ่งอย่างทั้งหมดเลยนะครับแอร์เย็นหายห่วงนะครับ โตโยต้าก็คือโตโยต้าครับแอร์เย็นนะขึ้นชื่อเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับเรื่องของระบบแอร์นะครับไม่มีอะไรต้องน่ากังวลนะเป็นแอร์อนาล็อกนะครับปรับมือนะครับปรับร้อนปรับเย็นได้ตามปกติเลย นะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้แบบเกียร์เฟือง นะครับไม่ใช่เกียร์ CVT ฉะนั้นแล้วทนทานแล้วก็อัตราเร่งดีตอบโจทย์ลูกค้าครับถ้าใครยังไม่เคยขับเครื่อง 1NZ เกียร์ออโต้แบบนี้นะมาลองขับ รับประกันนะสนุก และสนุกจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเครื่องด้านหน้ากันบ้างครับ นี่เลย เครื่องยนต์นิ่งๆอันนี้สตาร์ทอยู่นะครับไดหมุนชัดเจนเดี๋ยวมาดูกันนะทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีตังค์อยู่10 บาทเดี๋ยวลองวางดูดูความนิ่งฮะ นี่ฮะดูฮะ นี่เลย ประมาณนี้นะครับก็ถือว่านิ่งชัดใช้ได้เลยนะไม่มีสั่นไม่มีสะดุดเครื่องไม่ควันไม่ไออะไรทั้งนั้นนะครับ ฟิตนะดูแลให้อย่างดีนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวแบตเตอรี่ตรงนี้เดี๋ยววุฒิดูแลให้นะซื้อกับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกอย่างทั้งหมดไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปใช้ไม่ต้องซื้อไปซ่อมสนใจนะครับแบบนี้รีบติดต่อสอบถามหาผมเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลย 091-027-2415 นะครับกับ วีออส Gen 3 คันนี้สวยๆอ่ะเดี๋ยววนให้ดูรอบคันอีกทีนึงนะ 219,000 นะครับกับมือเดียวนะรถประวัติดีนะปกติรถปี 13 แบบนี้นะคุณผู้ชมเจอกันในท้องถนนหรือว่าเจอกันในท้องตลาดทั่วไปเนี่ย รถยังไม่ต่ำกว่า3มือ4มือแน่นอนนะฮะใครเคยซื้อรถกันอยู่หรือว่าใครเคยซื้อมาแล้วเนี่ยทราบกันดีคอมเมนต์พูดคุยกันได้หามือเดียวนะค่อนข้างยากแล้วเหมือนกันนะไมล์แค่160,000ด้วยนะครับประวัติดีๆแบบนี้นะใครสนใจก็ติดต่อมาและได้เป็นสเปคสีแดงแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมมาเร็วไปเร็วแน่นอนสีแบบนี้กับราคาพิเศษ ผ่อนได้นะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับปกติเลยผ่อนได้นานสูงสุด6ปี72งวด ผ่อนงวดก็ประมาณ 4,000 กว่าบาท 4,500 โดยประมาณนะครับแต่ว่าถ้าใครมีงบดาวหน่อยก็ยิ่งดีนะฮะดาวเยอะก็ผ่อนน้อยนะครับตามสัดส่วนนะครับออกได้ทุกอาชีพนะไม่ต้องห่วงนะทักทายสอบถามพูดคุยที่เบอร์โทรผมก่อนได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ